สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมในช่องอิสานอินดี้ style นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ กวักนะครับ ต้นกวักใบโพนะครับ นี่ครับ กวักใบโพ ด่างนะครับ กับกวักใบโพนี่นะครับ เขียวนะครับ เขียวไม่ด่างนะครับ นี่ อันนี้เขียวนะครับ กวักใบโพเขียว ไม่ด่างนะครับ ตัวนี้เป็นเขียวครับ ตัวนี้เป็น กวักใบโพด่างนะครับ เราจะมาดูว่าเขา มีลักษณะ แตกต่างกันบ้างไหมนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ โตไวนะครับ ตายยากนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้มงคลฟอกอากาศนะครับ สีสวยงามนะครับ นี่ จะเขียวหรือว่าจะเขียวด่างก็สวยงามนะครับ เราไปดูลักษณะทั่วไปของเขานะครับสำหรับกวักใบโพนะครับ เขียวนะครับ เขาก็จะมี ใบเขียวมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีใบ แหลม ครับคล้าย นี่ใบแหลมอันนี้นะครับ สวยมากนะครับนี่ฟอร์มกอใหญ่แล้วนี่ใบอ่อนเขานะครับ ใบอ่อนเขาแล้วก็นี่กำลังจะงอกนะครับ นี่ ใบเล็กๆเขาจะงอมาแบบนี้นะครับ นี่ งอมาเลย นี่ครับ ใบของเขาที่เราสัมผัสนะครับเขาก็จะ มีความหนานะครับ ค่อนข้างหนานะครับ หนา นี่เราจับแล้วมันจะ ไม่ ไม่เสียรูปนะครับ นี่นะครับ ไม่เสียรูปนะครับหนา แล้วส่วนกวักมรกตด่างนะครับ ส่วนใบโพด่างเนี่ยด่างเขียวนะครับเขาเรียกว่าด่างเขียว ด่างเขียวนี่ จะจะออกเหมือนมินๆนะครับ ใบของเขานี่จากสัมผัสนะครับ รู้สึกว่านี่ เขียวธรรมดานะครับ แล้วก็ เขียวด่างนะครับ เหมือนเขียว เขียวด่างจะใบหนากว่านะครับ นี่ครับใบหนากว่านะครับ แข็งกว่าด้วยนะครับนี่ แข็งมากนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างนะครับ ที่ได้สัมผัสนะครับ นี่ใบของเขาจะไม่ค่อยหนานะครับ นี่หนานะครับ ใบของเขานี่จะ รู้สึกว่าหนาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ออกมาด่างทุกใบนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะด่างส่วนไหนนะครับนี่ใบนี้ด่างเยอะนะ ใบนี้ก็ด่างขอบๆนะครับ ขอบใบ ส่วนใบนี้นะครับด่างนิดเดียวนะครับ ขอบนิดเดียวนะครับเป็นแต้มๆนิดเดียว ใบนี้ก็นี่ครับด่าง ประมาณนี้นะครับ นิดหน่อยโหใบนี้ออกหลอดใหม่นะครับ ด่างมากเลยนะครับ เขาก็จะออกหลอดประมาณสองอาทิตย์ต่อหนึ่งใบนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่ช้าไม่เร็วเกินนี้ นี่สวยมาก นี่ครับ คือความสวยงามนะครับแตกต่างกันนี่ก็ ก็จะเป็นเขียวธรรมดานะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น ด่างนะครับก็ แตกต่างกัน พอสมควรเลยนะครับ ความสวยก็ด่างก็จะสวยกว่าแน่นอนครับเพราะมีสีสัน แล้วก็มีราคาที่สูงกว่านะครับ นี่นะครับ ความด่าง ส่วนลำต้นก็เหมือนกันนะครับลำต้นก็เขียวเหมือนกัน ลำต้นเขียวเหมือนกันนะครับนี่ เขียวเหมือนกันฟอร์มเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างดูแลเหมือนกันนะครับ ถ้าจะให้โตเร็วนะครับ ฟอร์มกอใหญ่นะครับแต่กอไว้เราต้อง พรวนดินให้เขานะครับถ้าดินมัน นาแล้วนะครับประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็พรวนดินรอบนะครับ พรวนดินรอบๆเพื่อที่จะให้เขามี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ อากาศนะครับอากาศ เข้าไปในดินนะครับเพราะว่ารากเขาก็ต้องการอากาศที่จะ ปรุงอาหารเหมือนกันนะครับ ที่ต้องการดูดซับ อาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับ อาหาร เขาจะดูดซับอาหารดีเขาต้องมีอากาศ เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดูดอาหารครับจากดินนะครับได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรู้จักพรวนดินนะครับ พรวนดินเนี่ยรอบๆกระถางนะครับ นี่ครับแหย่ลงไปรอบกระถางนะครับไม่ต้องไปพรวนใกล้ ใกล้ลำต้นเขานะครับเพราะว่ามันจะโดนรากนะครับ นี่ก็พรวนไป พรวนเพื่อจะให้เขามี อากาศเข้าไปได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเหตุผลของการพรวน ดินที่แท้จริงก็แค่ให้มีอากาศ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้นไม้ใครที่ โตช้าไม่ค่อย เจริญเติบโตดีนะครับเราก็แนะนำนะครับ ต้องพรวนดินเขาด้วยนะครับ เขาจะได้มีอากาศเข้าไปในดินนะครับ รากเขาจะได้ดูด อากาศ อาหารได้ดีนะครับ อากาศก็สำคัญนะครับ ทุกอย่างสำคัญดินฟ้าอากาศสำคัญหมดนะครับ ต้อง ให้เขามี นี่เอ้ย เราเจอนะครับ หน่อของเขานะครับ โอ้โหนะครับ ดูว่าเขาจะงอก ไหมนะครับ ใส่ไว้ก่อน โห หน่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีที่รับชมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ